ทุกคนครับวันนี้เป็นวันมงคลของสกุลซุนเราไม่ดื่มให้เจ้าบ่าวได้ยังไงล่ะจริงมากจริงทุกคนยกแก้วเล่าดื่มกับเจ้าบ่าวดีมากดีมากเอาเลยเรื่องนี้นเลเคยเราจะดื่มให้ไอีสันคืนนี้พี่เคยต้องเข่าหอเอางี้แล้วกันบุญชายซื้อถูผมจะดื่มแทนเขา เมื่อพี่ช่วยตกแต่งงานมีคู่ครองนี่ยแล้วทุกคนควรจะดีใจสิใช่เจ้าบ่าวจากผู้ใหญ่บ้านกลายเป็นเขยขวัญสกุลซุนสามีพึ่งบารมีพัญยาควรจะดื่มฉลองให้กันหน่อยใช่ไหมเล่าใช่แล้วดื่มเป็นคนละแก้วนะเชันก่อนเลยโอ้ผมไม่ค่อยดื่มเหล้าแบบนี้หรอกคุณจะดื่มยังไงเราก็ไม่เกี่ยงอ่ะใช่ไหมใช่ฮ้ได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 ้ไน้ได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 ได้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 ไ โอ้ยยกมาเป็นโอ่งเล่นเปไห้เลยเนี่ยเอาจริงเลยนี่ยเอาจริงอะเอายยอนเล่นเป็นไยเลยเหรอเจ๋วัยแล้วเนี่ยตอนอยู่ที่บ้านเน่ยกดงันแบบนี้แหละมาเป็นศตวรรหน้ดไหมหมดมหเลย่ยยอยยอยย่อยย่ย่ย่อยย่นย่อยย่ยย่อยยอด่ยย่ยอ่อยี่ยยอ่ออยออย่่อย่ย